คนคนเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันเราเข้าใจไม่เท่ากันนะ แล้วก็คนคนเดียวกันพูดไอ้คนสองคนฟังก็ฟังไม่เข้าใจไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันคือสองส่วน ส่วนที่เราทำอะไรไม่ได้คือส่วนของเขา แต่ส่วนที่เราจัดการได้คือคือส่วนของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะสื่อสารให้คนรอบๆข้างเข้าใจครับ เราต้องมาพัฒนายกระดับ ศักยภาพในการสื่อสารของเรา การสื่อสารมันมีสองอย่างที่สำคัญคือหนึ่งคือการฟังถูกไหมครับสองคือการสื่อสารคำพูดออกไป การฟังเนี่ยมันเหมือนเป็นการรับข้อมูลเข้ามา ตามธรรมชาติเนี่ยคนเราเวลาเติบโตขึ้นมาเรา ไม่ได้โตมาเฉยๆเราผ่านประสบการณ์ มันมีชุดความคิดมีสิ่งที่เราพบที่เราเจอที่เราถูกบ่มเพาะสั่งสมมา ทีนี้เราอยู่ในโลกที่มันมีความหลากหลายครับแต่ละคนมีประสบการณ์ที่ แตกต่างกันไปโดยเฉพาะในยุคนี้เมื่อก่อนเราอาจจะอ่านหนังสือเล่มเดียวกัน แต่ทุกวันนี้คนไทยคนหนึ่งก็อาจจะอ่านหนังสือของคนเกาหลีของ ฝรั่งของญี่ปุ่นของชาวอังกฤษของแอฟริกาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความแตกต่างทางความคิดเนี่ยมันมีมากขึ้น แต่ทีนี้ธรรมชาติของคนเราเวลาฟังอะไรครับ เอ่อเช่นเราพูดว่าฟังโดยไม่ตัดสินเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันเป็นไปได้ ค่อนข้างยาก เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของมนุษย์ คือเราเจออะไรที่เราไม่ชอบนี่เราจะตัดสินไว้ก่อนจริงๆแล้วในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าการตัดสินเนี่ยมันเกิดมาพร้อมเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่แล้ว มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราป้องกันระวังภัยครับ ถ้าเราไม่มีการตัดสินว่าสิ่งนี้ดี สิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนี้เป็นอันตรายสิ่งนี้ปลอดภัยอย่างเงี้ย ชีวิตมันอยู่ไม่ได้แต่ทีนี้ในความสัมพันธ์ของของคนสองคน หรือว่าเวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันอย่างเงี้ยครับเราต้องรู้สึกตัวให้เร็ว เวลาที่เราเกิดความตัดสิน คือกลับมาเห็นตัวเองแล้วก็รีบวางคำตัดสินแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าทำตัวเหมือนกับภาชนะ ที่มันว่างๆครับรับฟังด้วยจุดยืนของเขา เพราะธรรมชาติเวลาเราฟังอะไรเนี่ยเราจะฟังเพื่อจะเพื่อจะตอบ หรือฟังเพื่อที่จะพูดในสิ่งที่เราคิดเราไม่ได้ฟัง จากมุมของเขาซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันมีประสบการณ์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีสิ่งที่เขาพูดเนี่ยครับมันอาจจะ เราอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามแต่ แต่สิ่งที่มันต้องต้องระวังคือปฏิกิริยาที่เราที่เราสะท้อนกลับไปครับ แล้วก็หลังจากที่ ได้ยินได้ฟังอะไรไปแล้วเนี่ยก็คือมันก็มาถึงการพูดละ ทีนี้ผมว่าการฟังสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะครับการฟังเนี่ยมันเป็น มันเป็นอะไรที่ต่างกับการพูด การพูดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เทคนิคได้ คือถ้าคุณพูดมามากๆ คุณเป็นนักพูดที่เก่ง คุณมีชุดข้อมูลเยอะ การพูดคุณจะน่าฟังมากกว่า แต่ว่าการฟังเนี่ยมันใช้เทคนิคไม่ค่อยได้ เพราะการฟังเนี่ยมันมันใช้ใจที่มันเปิดกว้างครับ ซึ่งใจเปิดกว้างเนี่ยมันเป็นคุณธรรมแท้ๆของคนน่ะ มันไม่เหมือนการพูดนะ การพูดบางทีเราอาจจะพูดสิ่งที่เรา ไม่ได้คิดก็ได้ ถ้าเราอยู่ในสถานะที่จะต้องพูดเรื่องนั้นน่ะ แต่การฟังคนให้ได้ยินเนี่ยครับมันใช้เทคนิคไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าคนที่มีความ เมตตากรุณา มีจิตใจที่เปิดกว้างเนี่ยครับเขาเป็นนักฟังที่ ที่ดีอยู่แล้ว เพราะจริงๆการฟังนี่ ไม่ต้องใช้ ทักษะ ที่มันเป็นทักษะเชิงที่ต้องต้องฝึกฝนนะ แต่การพูดนี่บางทีต้องฝึกฝนพูดบ่อยๆถูกไหมครับ แต่การฟังเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งเราอาจจะมีเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งซึ่งเราคุยกับเขาแล้วสบายใจ เขาอาจจะเป็นเพื่อนเราตั้งแต่วัยเด็กเลย แล้วเขาก็ให้ความรู้สึกนั้น กับเราเสมอมา ให้ความรู้สึกนั้นกับเราตั้งแต่อาจจะมัธยมต้น โดยที่เขายังไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลย เพียงแต่ว่าเขารักเรา แล้วเขาเป็นคนที่ ที่ฟังคนอื่น เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าไอ้การพูดกับการฟังเนี่ยการพูดเนี่ยเวลาเราเติบโตขึ้นการพูดเรา เราอาจจะดีมากขึ้น แต่มันกลับสวนทาง คือการฟังเนี่ยเรายิ่งโตเรายิ่งฟังยาก เพราะว่าเรามีความรู้เยอะมากถูกไหมครับ ตอนเด็กๆเนี่ยเราอาจจะฟังอาจจะมีแนวโน้มที่จะฟัง มากกว่าด้วยซ้ำ ยกเว้นว่าผู้ที่ผ่านการมายาวนาน แล้วก็เรียนรู้ชีวิตไปด้วยก็ก็จะฟังผู้อื่น ฟังเหมือนกับว่าฟังเปิดใจรับฟังมากขึ้นนะครับ ผมเคยเจอคนคนหนึ่ง ซึ่งเขาเคยเป็นคนที่พูดเยอะนะ สมัยที่ อายุยังไม่มาก เขาเป็นผู้บริหารแล้วก็พูดพูดเยอะมาก แต่พอตอนหลังพอเขามีอายุมากขึ้นเนี่ย พูดน้อยลงเยอะเลย แล้วผมก็เคยรู้จักเขามานานนะครับ พอเจอกันอีกทีผมถาม เอ๊ะทำไม เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูด เขาบอกว่าเขาพูดมาเยอะ เขาเลยอยากฟัง อันนี้ครับมันเป็นมันเป็น มันเป็นสิ่งที่มันเหมือนกลับกัน วุฒิภาวะเขาเพิ่มขึ้น บางทีการพูดมันไม่ดีเท่าการฟัง แต่เราอยู่ในโลกของคนที่โลกเราเนี่ยให้ค่าการพูดมากกว่าการฟังนะครับ จริงๆแล้ว แต่จริงๆมันมันไม่ควรเป็นอย่างนั้น เช่นเวลาที่มีคนมาปรึกษาเราครับ ระดับกำลังใจของเขาเนี่ยมันไม่เท่ากัน ถ้าเขาไม่มีกำลังใจเลย การฟังมันช่วย เพราะว่าคนที่ไม่มีกำลังใจเลยเนี่ยเขาไม่มีพละกำลังจะไปแก้ปัญหาอะไร เขาต้องการที่จะระบายความทุกข์ออกมาก่อน การพูดการแนะนำเนี่ยมันต้องเป็นทีหลัง ถ้าเขาเริ่มมีกำลังใจดีขึ้นเนี่ยครับถึงจะอยู่ในช่วงของการแนะนำ เช่นสมัยพุทธกาลเนี่ยก็มีผู้หญิงที่ลูกเสียชีวิต ก็มาหาพระพุทธองค์ต้องการที่จะให้ลูกฟื้นขึ้นมาอย่างเงี้ย ก็ถามพระพุทธองค์ว่าสามารถทำให้ฟื้นขึ้นมาได้ไหม ท่านก็บอกว่าทำได้แต่ต้องไปหา เมล็ด พืชเอามาปรุงยาจากบ้านของคนที่ ไม่มีญาติพี่น้องเสียชีวิตเลย เขาก็ไปหาแต่ระหว่างที่เขาไปหาเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ได้คิดไปด้วย เพราะถ้ามาถึงปุ๊บพระพุทธองค์ท่านสอนเลยอย่างเงี้ย จิตใจเขามันไม่พร้อมที่จะฟัง ไม่พร้อมที่จะรองรับความรู้ใดๆคำแนะนำใดๆครับ แต่พอเขาเคาะประตูบ้านแต่ละบ้านก็เห็นว่าเอ๊ะแต่ละบ้านมีคนตายมีคนเสียชีวิตนะครับมันทำให้ได้คิด พอได้คิดเสร็จแล้วก็ได้ประมวลใจเย็นขึ้น รู้สึกว่าความทุกข์จากที่จมดิ่งเนี่ยมันมันขยับขึ้นมานิดนึงครับ แล้วพอกลับมาที่พระพุทธองค์อีกทีท่านก็เริ่มสอนทีหลัง เราจะเห็นได้ว่าการฟังเนี่ยมันคือสำคัญมากๆแต่ทีนี้ พอพูดถึงการฟังเนี่ยจริงๆแล้วมันบางทีมัน การสื่อสารที่เราใช้อยู่มันมันมีหลายๆระดับนะครับเช่น บางทีสิ่งที่ดีกว่าการพูดเนี่ยคือการสัมผัสด้วยซ้ำ เคยมีคนถามผมเยอะเลยเวลาไปเยี่ยมผู้ป่วยระยะสุดท้าย เราจะคุยอะไรกับเขาดี ผมก็มักจะแนะนำว่าเนี่ยถ้าเราไม่รู้จะคุยอะไรกับเขาเราก็แค่จับมือเขา เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดูครับเด็กๆเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าอันนี้เป็นสัมผัสของพ่อแม่ เด็กเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเงียบ จะจะคล้ายๆกับว่าเขารู้สึกปลอดภัยมากกว่าอ้อมกอดคนอื่น เราจะเห็นได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่มีความสามารถในการสื่อสารทางภาษานะครับ คือเราไม่รู้คำว่าโต๊ะคำว่าเก้าอี้คำว่ารักคำว่าห่วงใยเป็นยังไงแต่ว่าภาษาแรกที่มนุษย์ใช้มันคือภาษา ของความรู้สึก ของกระแส พอเราใช้ภาษาในระดับที่หนึ่งเนี่ยเป็นระดับกระแสพอเติบโตขึ้นมา เราเริ่มมีชุดความรู้เรื่องภาษา เราเริ่มพัฒนามาสู่การใช้ภาษาชั้นเดียว ชั้นเดียวเช่นหิวข้าวเราจะบอกว่าหิวข้าว อยากไปเที่ยวเราก็จะบอกว่าอยากไปเที่ยว ไม่ชอบ เราก็จะบอกว่าไม่ชอบนี่คือภาษาแบบเด็ก ซึ่งการใช้ภาษาอย่างเงี้ยมันจริงใจ มันอาจจะดูไม่มีมารยาทนะครับแต่ว่า มันจริงใจแล้วไม่ส่งผล เสียหายตามมา แต่เวลาที่เราโตขึ้นเรามีความรู้มากขึ้นภาษามันเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นถ้าเราอยากจะไปเที่ยว สมมติว่าเราอยู่กับสามีของเราหรือภรรยาของเราเราก็อาจจะถามว่าเอ๊ะเธอไม่อยากไปไหนมั่งเหรอ แทนที่เราจะบอกว่าเราอยากไปเที่ยวถูกไหมครับหรือว่าเรารักคนนี้มากแต่เราอาจจะบอกว่าฉันไม่แคร์เธอ อย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นภาษาหลายชั้น ซึ่งภาษาหลายๆชั้นเนี่ยครับมันไม่ดี กับเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ทีนี้ ถ้าเราลดระดับมาเราแยกแยะให้ออกครับเช่นอันนี้คือครอบครัวของเรา เราใช้ภาษา แค่ชั้นเดียวเพราะมันไม่ใช่เรื่องธุรกิจ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจคุณอาจจะพูดตรงไปตรงมาไม่ได้คุณอาจจะต้องใช้ภาษาที่มัน ที่มันมากกว่าหนึ่งชั้น ทีนี้ถ้าเราอยู่ในครอบครัวหรือว่าเรามีเพื่อน เราพยายามใช้ภาษาแค่สองระดับแรก ภาษาของ ของความรู้สึก สัมผัสโอบกอด นั่งใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้ภาษาแบบชั้นเดียว อย่างเงี้ยการสื่อสารมันก็ มันก็จะง่ายขึ้น อันเนี้ยคือคือคือโดยองค์รวมของมันแต่ว่าทีนี้ นอกจากการฟังมันก็ยังมีการพูดถูกไหมครับ การพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่า ทักษะการเรียบเรียงพวกนี้มันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งแน่นอนว่าทุกคนไม่สามารถสร้างได้ในทันที ถ้าเราสื่อสารกับคนที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ยถ้าเรามีทักษะการเรียบเรียงคำพูดที่ดี มันทำให้เขาเข้าใจมากกว่าแต่ทีนี้สิ่งที่เราทำได้ทันที ที่มันไม่ใช่ทักษะมันก็คือ ท่าที ท่าทีเนี่ยไม่ต้องใช้ความรู้ ไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญใช้ความรู้สึกดีกับฝ่ายตรงข้าม ท่าทีที่เราแสดงออกนะครับน้ำเสียงกิริยาท่าทางไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้คำหยาบคายไม่พูดเสียดสีพวกเนี้ยพวกเนี้ยไม่ใช่เรื่องของ ของทักษะ แต่เป็นเรื่องของการที่เรารักเขา อยากจะพูดให้เขาให้เขาดี ผมว่า ถ้าเรามีการฟังที่ดีก็คือเหมือนกับว่าวางอัตตาตัวตนแล้วก็ มีทักษะที่ดีในการพูดเบื้องต้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าไอ้ไอ้ส่วนสำคัญจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ความรู้ในเชิงเทคนิค แต่มันเป็นเรื่องจิตใจล้วนๆนะครับ แต่ทีนี้เวลาเรา พยายามที่จะเรียนรู้การฟังการพูดเนี่ยครับเราจะไปเรียนรู้ ในเชิงเทคนิค ซึ่ง สุดท้ายแล้วแม้ว่าเราจะพูด เราอาจจะเรียบเรียงคำพูดได้เก่งนะครับแต่มันก็เป็นการที่เราใช้การเรียบเรียงคำพูดเราอ่ะมันเพื่อ เพื่อเอาชนะเขาอ่ะพูดง่ายๆมันเป็นศิลปะ การสื่อสารเพื่อต้องการ เอาชนะฝ่ายตรงข้ามครับไม่ได้เป็นศิลปะการสื่อสารที่ที่ทำให้คนน่ะ มารวมกันแต่มันเป็นทำให้เราอยู่เหนือกว่า มันมันเป็นคนละศิลปะกันนะครับจริงๆแล้วการสื่อสารที่ดีมันคือความเป็นมนุษย์นะครับ ก็คือถ้าเรามีความเป็นมนุษย์มากเราคิดถึงตัวเองน้อย การสื่อสารพวกนี้มันจะดีไปเองอันนี้โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์นะ แต่ถ้าเป็นในภาคธุรกิจ ภาคการค้าเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้อาจจะต้องใช้ ความทักษะเฉพาะตัว ในการเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่ แต่ตรงนี้เรากำลังเน้นเน้นไปถึงเรื่องของ ของความสัมพันธ์การ ปฏิสัมพันธ์มันมีอยู่สองส่วนนะครับ
ค่ะ
เครื่องส่งกับเครื่องรับ
ค่ะ
ถ้าเครื่องส่งแรงเครื่องรับรับได้น้อยมันก็ยังรับได้ นึกออกไหมครับ ถ้าเครื่องรับรับได้ดีเครื่องส่งส่งไปนิดเดียวก็เขาก็รับได้ มันก็คืออยู่สองอย่างครับคือทักษะที่เขาจะรับรู้เรื่องราวของผู้ฟังด้วยแล้วก็ทักษะของคนที่จะสื่อสารกลับไปด้วยแต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราสื่อสารน่ะถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าใจเราจะมองว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เข้าใจ แต่จริงๆมันมีสองส่วนนะครับ คนคนเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันเราเข้าใจไม่เท่ากันนะ อันนี้เป็นเป็นเรื่องจริง แล้วก็คนคนเดียวกันพูดไอ้คนสองคนฟังก็ฟังไม่เข้าใจไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นมันคือสองส่วน ส่วนที่เราทำอะไรไม่ได้คือส่วนของเขา แต่ส่วนที่เราจัดการได้คือคือส่วนของเรา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะสื่อสารและคนรอบๆข้างเข้าใจครับ เราต้องมาพัฒนายกระดับ ศักยภาพในการสื่อสารของเรา ก็อย่างที่บอกว่ามันมีสองเรื่องหลักๆครับหนึ่งคือเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเนื้อแท้จริงๆเนี่ย คือความปรารถนาดีกับเขาจริงๆอันที่สองมันเป็นทักษะ ของการพูดการคุยชุดข้อมูลที่เรารู้ที่จะแปลออกมาให้ได้ง่ายๆ สองอันนี้ถ้าเรามีมากเท่าไหร่ครับ ถึงเครื่องรับเขาไม่ดีแต่มันก็จะรับได้มากกว่าการที่เรามีเครื่องส่งที่มันไม่ดี คือปัญหาทุกอย่างมันต้องกลับมาจัดการ ที่ตัวเราอะครับ เราจะเห็นจำนวนมากเลยเช่นถ้าเราเป็นครู สมมุติว่านักเรียนสอบตกเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีครูจำนวนหนึ่งที่ประเมินตัวเอง แต่ก็จะมีครูอีกจำนวนหนึ่งที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ฟังอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการพัฒนาตนเองครับเราพยายามมองฝ่ายตรงข้ามให้น้อย พยายามคิดว่าปัญหามันมันอยู่ที่เราอะ ถ้าเราเป็นคนที่คิดว่าปัญหาอยู่ที่เราอะครับโอกาสที่เราจะพัฒนาตัวเองมันมันก็มีสูง แต่ถ้าเราไปคิดว่าปัญหามันอยู่ที่คนอื่นนี้ครับโอกาสที่เราจะจะพัฒนาตัวเองมันมันก็มีน้อย ที่จริงทุกอย่างนะครับสมมุติว่าเราเป็นคนที่ คล้ายๆกับว่า เราต้องการความสัมพันธ์ที่ดีอย่างนี้เราก็ up level การสื่อสารตัวเองขึ้นมา up level ในจิตใจของเราขึ้นมาอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วยิ่งเขารับรู้ได้ได้ได้ยาก มันอาจจะเป็นด้วยด้วยกายภาพด้วยส่วนหนึ่งผมว่า เพราะถ้าเราดูจริงๆครับถ้าถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยในช่วงที่เรารับความรู้ได้มากที่สุดเนี่ยก็คือเจ็ดปีแรกของชีวิตนะ ถ้าเราดูเนี่ยสิ่งที่ ยากทุกอย่างเนี่ยเราเรียนรู้ในเจ็ดปีแรกหมดเลย ทักษะทุกอย่าง ทักษะการเดิน ทักษะการวิ่งการกระโดดตั้งแต่เดินไม่เป็นนะครับมันอัศจรรย์นะ อยู่ดีๆเราปีนต้นไม้ได้ก็เจ็ดปีแรก แล้วก็ทักษะการพูดคุย ในโลกใบนี้ผมว่าทักษะที่ยากที่สุดอะคือทักษะที่เราคุยกันรู้เรื่องนี่แหละ ที่เราแบบสามารถที่จะบอกว่า เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้นะ แล้วทุกคนก็เข้าใจตรงกันนะ ในชีวิตเราเราก็ไม่เคยทำสิ่งที่ยากได้เท่านี้อีกเลย ในขณะเดียวกันเนี่ยเราทำสิ่งนี้ได้ตั้งแต่เจ็ดปีแรกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเจ็ดปีแรกของชีวิตเนี่ยเราเรียนรู้อะไรมากกว่าเจ็ดปีถัดๆไปทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนั้นน่ะมันเป็นส่วน ของสมองทางกายภาพเราอะที่มันสดใหม่ที่สุดนะครับ ทีนี้คนที่สูงอายุอะเขาใช้มาเยอะแล้วอะครับ ถ้ามันเป็นของนี่มันก็เป็นของที่ใช้มานานนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติ ที่ประสิทธิภาพ มันจะน้อยลงไป แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เราอดทนได้มากอะครับหนึ่งก็คือความเข้าใจ เข้าใจว่าเขาไม่ได้อยากที่จะไม่เข้าใจอะ ทุกๆคนเวลาฟังอะไรก็อยากจะจำได้ถูกไหมครับ แต่มันทำไม่ได้อะมันจำได้เท่านี้หรือมันเข้าใจได้เท่านี้ ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้มันก็มันก็จะเกิดความอดทน มากขึ้น เกิดความแบบเมตตากรุณามากขึ้น ผมเคยคุยกับ คนที่เขาดูแล ผู้ป่วยที่พิการซ้ำซ้อน เขาเป็นมูลนิธิที่ดูแลผู้ป่วยพิการซ้ำซ้อน ผมนั่งฟังเขาคุยกัน เขาถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราจะดูแลผู้ป่วยอย่างเงี้ยสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไร คนนั้นเขาก็ตอบว่าสิ่งแรกที่ต้องทำคือความเข้าใจ เข้าใจว่าคำว่าผู้ป่วยซ้ำซ้อนคืออะไร ถ้าคุณไม่เข้าใจคำนี้คุณจะดูแลเขาไม่ได้ เข้าใจว่าเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ถ้าคุณถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้คุณจะโทษทุกอย่าง ว่าทำไมเขาทำแว่นตาพัง ทำไมเขาถึงไม่รู้จักดูแลระวังตัวเอง เขาไม่ได้อยากเป็น อันนี้คือต้องเข้าใจก่อน ถ้าเข้าใจตรงนี้ครับใจมันก็ ก็จะวางลงซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นธรรมะนะครับมันเป็นทุกอย่างเลยพระพุทธองค์ท่าน ท่านเคยตรัสเป็นนัยยะสำคัญหลายๆอย่างเลยว่า อาจจะไม่ใช่คำพูดนี้นะแต่ความหมายมันคือประมาณว่า เวลาเราจะเข้าไปทำอะไรสักอย่างนึงเราต้องรู้ธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของชีวิตคืออะไร อย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจเราก็ จะทุกข์น้อย มันหลีกเลี่ยงธรรมชาติไปไม่ได้ เช่นคนคนหนึ่งเกิดมาต้องต้องถูกนินทานี่คือธรรมชาติ ถ้าเราไม่เข้าใจธรรมชาตินี้เราก็จะเจ็บปวด เพราะคำนินทามากขึ้น ทีนี้ถ้าเราสื่อสารเนี่ยคนที่ มีอายุไขที่มันผ่านเวลามานานนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งนี้ มันคืออะไร ในทางตรงข้ามเราสื่อสารนะคนที่เป็นคู่ชีวิตของเราเราต้องเข้าใจว่าในความเป็นคู่ชีวิตมันคืออะไร ในความเป็นลูกมันคืออะไร เราอาจจะเป็นห่วงมาก จนทำให้เราใช้ไม่ได้ใช้เหตุผลเท่าที่ควร เนื่องจากความห่วง ความรัก เราก็ต้องคอยระวัง ความรัก พวกนี้ครับมันมันมัน มันจะ มันจะสามารถยืนระยะ การฟังได้ ความเมตตาได้ ยืนระยะที่เราจะคิดถึงเขาได้ก็คือมาจากความเข้าใจนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ อ่อนน้อมถ่อมตน มองว่าวันหนึ่งเราก็เป็นแบบนี้แหละ วันหนึ่งเราก็ต้องแก่อยู่ดี หรือว่าวันหนึ่งเราคุยกับเด็กคนหนึ่งเราก็เคยไม่รู้เรื่องแบบนี้ หรือว่าคุยกับคนที่โกรธ เออเราเราก็ไม่ได้อารมณ์ดีตลอด ทุกคนมีความเป็นมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่มันพร้อม ตลอด บางครั้งเขาพูดผิด เขาอาจจะว่าเราด่าเราก็จริง แต่มันมีหลายครั้งนะที่คนไม่ได้ตั้งใจ มันพูดไปเพราะว่าอารมณ์บันดาล แต่ว่าบางทีเราก็เก็บ ไอ้คำพูดนั้นน่ะ มาคิดแล้วก็อาจจะมองเขาไม่ดี ถึงขั้นทำให้ครอบครัวแตกแยกก็ได้นะครับ เพราะบางทีคนในครอบครัวนี้บางทีรักกันนะ แต่ว่าเวลาที่คนโมโหคนโมโหเขาก็คือ คือเขา เขาไม่ได้คิดอะไรยาวไปกว่านั้น ซึ่งถามว่ามันถูกไหมมันก็ไม่ถูกหรอก แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ซึ่งเราก็เคยเป็น บางทีเราก็พูดรุนแรงเกินกว่าที่เราคิดจริงๆอ่ะเราไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่ตอนนั้นมันเป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าเราต้องใช้มา ปกป้องอะไรบางอย่างในตนเองครับ ถ้าเราคิดว่าเออเขาไม่ได้พูด แต่ว่าไอ้ความโกรธเขาอ่ะ มันทำให้เขาพูด ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ครับ ใจมันก็มันก็เบาลง คือคนพูดผิดกันได้อะ คนพูดผิดกันได้ อย่างดาราบางคนในยุคนี้เขาอาจจะบางคนอาจจะพูดผิดนิดหน่อย แต่ว่าคนในสังคมก็อาจจะไม่เข้าใจเขาเลย ในขณะที่ตัวเราก็พูดผิดเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่คนดังเท่านั้นเอง เราไม่ใช่คนดังก็ไม่มีคนมาสนใจเรา แต่ถ้าคนดังพูดผิดมันก็คือการพูดผิดหนึ่งครั้งอะครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรอะ แต่ถ้าเรามองประเด็นว่าสิ่งนี้คือความผิด นี่คือเขาพูดอย่างนี้ผิดนะ มันจะขยายใหญ่ทันทีนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเรามองว่ามันก็แค่ คนโมโหคนหนึ่งอะ มันก็แค่คนที่แบบลืมตัวไปคนหนึ่งอะ ลืมตัวไปไปชั่วขณะครับ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็ทุกอย่างมันก็จะเล็ก ซึ่งอันนี้ก็คือเกี่ยวเรื่องการฟังนะครับ เพราะการฟังนี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตตาตัวตน โดยตรงเลย ผมว่า เราไม่ต้องเพิ่มความเมตตา เราต้องลดอัตตา สิ่งที่ทำให้ความเมตตาไม่เกิดคืออัตตา การลดอัตตาเนี่ยครับมันนำไปสู่หลายเรื่อง เช่นเราไม่ต้องตามหาความสุข ความสุขอัตตาเนี่ยมันเป็นตัวกั้นทุกอย่างครับ มันเป็นตัวกั้นสิ่งดีงาม ทุกอย่างในชีวิตของเราทั้งหมดเลย ถ้าเรา จัดการตัวนี้ได้แค่ตัวเดียวครับ สิ่งดีงามในในจิตใจเราอ่ะมันจะมาทั้งหมดเลย ความสุขมันก็จะมา การรับฟังมันก็จะมีมากขึ้น การที่เอาชนะค้าคานผู้อื่นก็มีมากขึ้น โกรธก็น้อยลง พอลากทุกอย่างมันมาจาก จากตัวเดียวเรื่องเดียว แต่บางทีถ้าเราพยายามที่จะเมตตามากเกินไปโดยที่ไม่สลายอัตตาเราอะครับ บางทีไอ้ความเมตตานี่มันกลายเป็นความเจ็บปวด กลายเป็นการกดข่มอะไรบางอย่าง คือเราอาจจะไม่ได้ดีจริง เราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้จริงๆหรอก แต่เราพยายาม กดมันไว้ แล้วก็พยายามที่จะ มันกลายเป็นความเมตตาในเชิงอุดมคติอะครับ แต่ไม่ได้ออกมาจากใจจริงๆอะ คือเราอยากเป็นคนที่มีเมตตา ซึ่งมันก็นำมาสู่ปัญหารูปแบบใหม่นะ ปัญหาที่มันซับซ้อนกว่าการที่เราเป็นคนขี้โมโหอีก การที่เราอยากเป็นคนมีความเมตตากรุณามากเกินไปโดยยึดโยงกับอุดมคติครับ หรือแม้แต่การที่เราบอกว่าสมมุติว่าเราพูดว่า เวลาฟังใครอย่าตัดสิน แล้วเรายึดตรงนี้เป็นอุดมคติ แล้วเราพยายามรู้สึกว่าฉันจะต้องไม่ตัดสิน เราจะกลายเป็นคนวิกลจริตอยู่ในตัวเองครับ เพราะมันตัดสิน คุณจะไม่ตัดสินไม่ได้ เพราะคุณโตมาพร้อมประสบการณ์ แต่ถ้าเรามีมุมมองใหม่เกี่ยวกับการตัดสินว่าเออ ฉันเนี่ยยังไงฉันก็ตัดสิน แต่ว่าฉันจะเห็นมันให้เร็ว แล้วก็วางมันถ่ายมันลง คือไม่กอดมันไว้ แล้วก็พยายามทำหัวโล่งๆ แล้วก็ฟังเขา แต่ถ้าเรามาบอกตัวเองว่าฉันจะเป็นคนที่ไม่ตัดสิน คุณก็จะหลอกตัวเองไม่ได้ เพราะคุณตัดสินอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีใครในโลกไม่ตัดสิน เพียงแต่ตัดสินในใจแล้ว คำพูดและการกระทำเนี่ย มันจะออกมายังไง อันนี้คือการ ถ้าภาษาธรรมะเนี่ยเขาเรียกว่าติดดีครับ คืออยากเป็นคนที่ประเสริฐ เกินไป เพราะมนุษย์ไม่ได้อยู่ในความเป็นอุดมคติ มนุษย์มักจะมีอุดมคติความดีงาม คือพูดง่ายๆว่า เราเป็นมนุษย์ธรรมดา เราอย่าอยากเป็นนักบุญ เราอยากเป็นเซนต์นะครับ ไม่งั้นคุณจะเจ็บปวด เพียงแต่ว่าเราเป็นมนุษย์ที่เท่าทันตนเอง เราไม่ถึงถึงขนาดที่ต้องมีจิตใจเป็นเป็น เป็นคนที่หมดกิเลส เราอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าจิตใจไม่ได้ขนาดนั้น บางคนเราจะเห็นได้ว่าเราช่วยคนอื่นใช่ไหมครับ เราช่วยไปเราเคี่ยนเขาไปก็มี อันนี้คือเราไม่ได้ช่วยด้วยจิตที่ ที่มันมีความเมตตากรุณาจริงๆ มันช่วยด้วยจิตที่โมโห อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือคือเราเป็นอะไรก็ได้ที่ชั่วร้าย แต่ให้เราเห็นให้เร็ว เพราะยังไงเราก็ชั่วร้ายอยู่แล้ว อย่างแน่นอน คือมันเกิดความชั่วร้ายปุ๊บเราเห็น เห็นแล้วอย่าไปตามอำนาจของมัน เราโกรธได้ เราริษยาได้ เรา ตัดสินได้ แต่เราไม่เป็นไปตามอำนาจของมัน แต่เราอย่าไปห้ามตัวเองว่า จะต้องไม่เกิดความรู้สึกเหล่านี้ เรารำคาญได้ เราหงุดหงิดได้ แต่เราเห็นให้เร็วและไม่เป็นไปตามอำนาจของของมัน แค่แค่นั้นเอง แต่ถ้าเราต้องการที่จะ จิตใสสะอาด ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลย อย่างเนี้ยเราจะหลอกตัวเองซ้ำซ้อนเข้าไปอีก สุดท้ายเราจะตะบะแตก เหมือนกับถูกมารครอบงำครับ ถูกมารครอบงำแล้วก็ยึดติดกับความดี ในอุดมคติของตนเอง ซึ่ง สุดท้ายแล้วไอ้ความดีของเราเนี่ยมันก็จะไปเบียดเบียนคนอื่น ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูในโลกใบนี้นะครับ จริงๆแล้วสงคราม ทุกสงครามมันเกิดจากคน ยึดโยงอุดมคติบางอย่าง ทุกคนปรารถนาดี กับโลกนี้ทั้งหมด มันถึงเกิดสงคราม แต่เราปรารถนาดีในแบบของเรา เราปรารถนาดีโดยโดยตั้งตนเองเป็นเป็นศูนย์กลาง ความดีของเราคือศูนย์กลางครับ พอเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นมากๆเนี่ยมันก็ทำให้ ทะเลาะกับผู้อื่นในในนามของความดีเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นกิเลสที่ ที่ร้ายกว่านะ คนที่บอกตัวเองว่าเป็นคนดีอ่ะร้ายร้ายกว่าคนที่ขี้โมโห คือคนที่คนที่กำลังผดุงความดีด้วยด้วยความโกรธอ่ะ มันมันร้ายกว่าคนที่ ที่เป็นคนที่แบบโลกโลกทั่วไป แต่ขี้โมโห ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วมันก็แล้วมันก็เป็นอะไรที่ซับซ้อน เพราะบางครั้งเนี่ย เราเอาอุดมคติบางอย่าง ไปทาบวัดตัดสินคนอื่น ซึ่งเราจะพบว่าไม่มีใครเดินไปถึง อุดมคติอันเนี้ย เช่นคำว่าไม่ตัดสินเนี่ยเราอย่าไปตัดสินคนอื่นนะมันเป็นอุดมคติ ทุกคนทำไม่ได้ครับ เพราะทุกคนมีการตัดสิน อยู่ในใจอยู่แล้ว อย่าเห็นแก่ตัวอย่างเงี้ย ทุกคนทำไม่ได้ เพียงแต่ว่าเราเห็นแก่ตัวเสร็จปุ๊บ เราเห็นมันละว่าตอนนี้เราเกิดความรู้สึกที่คิดถึงตัวเองมากเกินไป แล้วเราจะทำอะไรต่อ เคล็ดลับมันคือแค่เห็นให้เร็ว แล้วก็อย่าเป็นไปตามอำนาจมัน